สวัสดีครับ วันนี้เราจะตัดผ้าถุงสำเร็จกันนะครับ เริ่มจากการเย็บยึดป้ายหน้านะครับ ดูลายให้ตรงกันนะครับ หลังจากนั้นทำการตีจีบนะครับเพื่อนๆ การตีจีบเราจะไม่ย้ำแล้วก็เหยียบตัดนะครับ เราจะกดยกเข็มแล้วก็ทำการ ตัดด้ายไปยาวๆนะครับ หลังจากนั้นเราจะเย็บ เข้าข้างนะครับ เข็มหมุดพวกนี้จะเป็นการล็อกลายนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้ลายเขาตรงกันนะครับ เราจะทำการเนารอบมันก่อนนะครับ แล้วก็เย็บซ้ำนะครับ เข้าซิปด้านซ้ายมือนะครับ ซิปซ่อนตัวนี้ยาวเก้านิ้วนะครับ เราจะเข้าที่แปดนิ้วนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นทำการเข้าขอบให้เรียบร้อย เย็บตัดหัวนะครับ ตัวนี้เราจะยื่นขอบนิดหน่อยนะครับ เย็บกดขอบนะครับ ทำการสอยตะขอนะครับ สอยชายช่างไม่สอนแล้วนะครับ ช่างสอนบ่อยแล้วนะครับ งานก็ดูเรียบร้อยสวยงามดีนะครับเพื่อนๆ